สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับตัวนี้เป็นวิชาพื้นฐานกรรมวิธีการผลิตนะครับ ก็ เป็นวิชากรรมวิธีการผลิตก็จะกล่าวถึง เรื่องราวที่ เราจะสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาได้อย่างไรนะ แต่ก่อนที่จะเริ่มต้นก็จะให้ ประวัติความเป็นมาก่อนนะครับ ไปดูกัน ก็การผลิตสมัยใหม่เนี่ยมา เริ่มคิดหรือเริ่มต้นเนี่ยมีเราเรียก จุดที่เป็น ไฮไลท์หรือจุดที่เป็นมาสนใจก็คือปีหนึ่ง ปีคริสตศักราช 1800 นะครับ ซึ่งมาจากคนชื่อ อิรีไว นีนะฮะ ซึ่งเขาเนี่ย เป็น character ของการผลิตเครื่องปั้นฝ้ายขึ้นมานะฮะ มีสร้างเครื่องกัดโลหะนะครับ แล้วก็ระหว่างนั้นมี จุดเปลี่ยนสำคัญก็คือ เกิดช่วงสงครามกลางเงินเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ เขาก็มีรายได้มาจากการจ้างให้ทำอาวุธนะครับ แล้วก็มี สงครามซึ่งตัวเนี้ย ทำให้เกิดการเร่งการพัฒนากระบวนการผลิตเพื่อที่จะผลิตสินค้าให้ได้มาตรฐานขึ้น ข้อมูลอ้างอิงก็ดูในโฟลเดอร์ข้างล่างนะครับ ตัวถัดมาก็เป็นเวทริก บิลเทอร์นะครับ ซึ่ง เหมือนกับจะเป็นนักศึกษาคนหนึ่งซึ่งมาเรียนแล้วก็ได้ทำพวกเอกสาร เกี่ยวกับทางวิชาการนะฮะขึ้นมา ก็เป็นชื่อศิลปะในการตัดโลหะนะครับ ต่อมาก็เขาก็มีศาสตราจารย์หรือ professor นะฮะที่สอนหนังสือ เมรอนแอล บีเกนแมนนะฮะก็ได้ ให้ว่าแนวคิดเนี่ย น่าจะดีนะน่าจะพัฒนาเป็น ตำราวิชาการเกิดขึ้นนะฮะ ก็เขาก็เลยเอา พื้นฐานที่เคยทำเอกสารเนี้ยมา ทำพวก ความรู้แล้วก็เขียนเกี่ยวกับ กระบวนการการผลิตขึ้นมานะครับ มาดูความหมายนะครับความหมายของการผลิตเนี่ย ก็แบ่งได้เป็น2คำนะฮะ คำหนึ่งก็คือ manufacturing นะอีกคำหนึ่งก็ production นะครับ ซึ่ง manufacturing เนี่ยก็จะเกี่ยวกับ เปลี่ยน วัตถุดิบให้เป็นสินค้าขึ้นมา แล้วก็มันยังรวมกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าไปอย่างเช่น การออกแบบการทำเอกสารนะ การเลือกวัสดุการวางแผนนะความหมายของ manufacturing นะ ตัวนี้ก็ สินค้าที่เป็นมาก็เพื่อ เป็น อุปโภคนะก็ customer goods นะ ผมออกเสียงผิด customer goods นะ แล้วก็สินค้ากึ่งสำเร็จรูปก็เป็น production goods ซึ่งเป็นสินค้าพวกที่จะเตรียม ไปใช้ในการกระบวนการผลิตต่อไปนะ production ก็จะเป็นการผลิตเหมือนกันนะ สรุป2ตัวเนี่ยความหมายที่แตกต่างก็คือ manufacturing จะรวมเกี่ยวกับเอกสารนะ แต่ถ้าเป็น production ก็คือจะเป็นการผลิตอย่างเดียวนะครับ นิยามของการผลิตนะฮะก็ มีอยู่ด้วยกันสองแนวแนวหนึ่งก็คือเป็นเทคโนโลยีนะ อีกแนวหนึ่งก็เป็น economic นะครับ ซึ่ง จะให้ความแตกต่างกันอยู่บ้างเล็กน้อยนะ เทคโนโลยีก็จะเป็นการพัฒนากระบวนการผลิตนะอย่างเรามี อะไร machine สมัยใหม่อย่างปัจจุบันก็ สิ่งที่ ใช้ในการผลิตก็คือพวก 3D printing อะไรพวกนี้นะก็จะเป็นเทคโนโลยี นะ ก็ เป็นการเอา สิ่งต่างๆเนี่ยผลิตเป็นชิ้นส่วนมานะ รูปร่างหน้าตาของ กระบวนการก็จะใช้ลักษณะของ 4M เข้ามานะ หรืออธิบายเป็นรูปของ 4M ก็ได้นะฮะ คือวัตถุดิบเนี่ยจะมีเครื่องจักรกลเข้ามาในกระบวนการผลิต มีเครื่องมือ tool ต่างๆเข้ามาในกระบวนการผลิตนะ มี ตัว พวก เชื้อเพลิงนะแล้วก็พวกคนงานนะ เข้ามาเพื่อให้ กระบวนการเนี่ยผลิตอยู่สำเร็จรูปผมน่าจะอธิบายผิดนิดหนึ่งนะมันไม่ใช่ CF นะ กลับมาก็ พอผ่านกระบวนการผลิตปุ๊บก็จะได้ผลของ Product ออกมานะ แล้วก็ยังมีพวก วัสดุหรือผลิตภัณฑ์ของที่ออกมานะครับ สำหรับเรื่องเทคโนโลยีก็จะเป็นเรื่องการว่าเราจะทำให้กระบวนการผลิตเนี่ยเหมาะสมอย่างไรนะเครื่องมือเครื่องจักรคนนะ ก็จะเป็นเหมือนกับ การใช้อุปกรณ์นะ แต่ด้าน economic หรือด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยเราจะมีคำหนึ่งก็คือ มูลค่านะ หรือ value นะฮะ V A L U E value นะอย่างผลิตแล้ว value add ขนาดไหนนะ มีวัตถุดิบวัตถุในกระบวนการแล้วก็มีผลิตภัณฑ์นะครับ การเปลี่ยนแปลงเข้าไปนะฮะก็จะทำให้เกิดมูลค่าเกิดขึ้นนะ ก็ อย่าง พวกง่ายๆเหล็กที่ออกมาเนี่ยถ้าเราจะทำให้มันมีความแข็งนะฮะ เราก็ต้องทำให้มันเป็นเหล็กกล้านะมีกระบวนการเข้าไปนะหรือ ทรายนะฮะซิลิคอนที่เอามาเนี่ย เอาไปเผาหลอมให้เป็นแก้วขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นกลุ่มของ การเพิ่มมูลค่าเข้าไปนะ หรือปิโตรเลียมเนี่ยให้เป็นเม็ดพลาสติกหรือเม็ดพลาสติกเนี่ยให้เป็น product อื่นนะก็ ทุกกระบวนการเนี่ย มูลค่าของมันจะเพิ่มขึ้นนะหรือ value add เข้าไปนะฮะ ประวัติความเป็นมาของการผลิตนะ เขาแยกเป็นสองแนวด้วยกันนะก็คือ เป็นการค้นพบหรือการประดิษฐ์วัสดุนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นการ พัฒนาระบบขึ้นมานะครับ ความหมายของระบบนี่ผมก็นิยามเป็นสีน้ำเงินให้ระบบของการผลิตมักจะกล่าวถึง แนวการจัดองค์กรนะฮะเครื่องมือเครื่องจักรนะฮะ ก็จะเป็นระบบ ประวัติการเป็นมาของการผลิตก็ในส่วนสมัยแรกเริ่มต้นนะฮะ เริ่มต้นก็คือเขาเอาแนวคิดมาจากเมืองจีนนะ ประเทศจีนอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็คือแบ่งงานเป็นกลุ่มๆนะ คนทำหน้าที่ของ การทำสกัดหินนี่ก็ทำหน้าที่ของสกัดหินกลุ่มของการขยายจะทำเคลื่อนย้ายนะฮะ แล้วก็ เอาแนวคิดเนี่ยมานะฮะโดยที่อดัมสมิธนะ ได้ อะไรได้ตีพิมพ์ผลงาน Value of Nature นะ หรือ หลักการ แห่งการโภคทรัพย์แห่งชาตินะ ก็จะเป็นลักษณะแนวคิดที่ว่าเราน่าจะแบ่งงานเป็นกลุ่มๆแล้วก็ให้ค่าจ้าง ที่เหมาะสมนะ วิทยาการการผลิตในช่วงแรกก็หลังจากนั้นก็จะมีการพัฒนาของเครื่องมือเครื่องจักรนะครับ โดยมีเครื่องจักรไอน้ำนะของวัดนะ มีการพัฒนาเครื่องมือกล machine ต่างๆนะ คนนี้นะจอห์น พิลสันนะ เครื่อง ขวาน boring machine นะครับ มีพัฒนาพวกเครื่องกรอนะเกี่ยวกับอุตสาหกรรมทอผ้านะ เครื่องทอผ้า นะ แล้วก็มีพวกระบบโรงงานเกิดขึ้นนะ Factory System นะที่มาเกี่ยวข้องนะ และถัดมาก็จะเป็น ก็มีการผลิตในอังกฤษแล้วก็ พัฒนามา ในสหรัฐนะครับ ก็มีการ เรียกแนวคิดของการแลกเปลี่ยนนะ interchangeable part ก็เหมือนกับ คุณผลิต part ออกมาเพื่อที่จะ สามารถที่จะ ทดแทนหรือ ใช้ในส่วนที่วัสดุพังไปเครื่องมือพังไปนะ แล้วก็แนวคิดเนี้ยก็ต้องมีค่า tolerance เพราะว่า ได้ออกแบบให้ machine เนี่ยมัน match กันนะครับ ก็ต้องมีค่าความเผื่อเกิดขึ้นนะ ก็จะเป็น concept ของการผลิตที่เป็น mass production เกิดขึ้นนะเพราะว่า machine สามารถจะแทนได้หลายๆผลิตได้ต่อเนื่องนะครับ แต่ สำหรับ ช่วงที่2นะฮะช่วงที่2การวิวัฒนาการก็จะมีพวกแนวคิดของการจัดการนะ มีระบบการผลิตนะครับ มีการจัดการเชิงวิทยาศาสตร์ มี assembly line หรือ สายงานการประกอบนะ มีการใช้พลังงานไฟฟ้าในอุตสาหกรรมนะ ตอนนี้ก็มีพวก แนวคิดการพัฒนาการจัดการเชิงวิทยาศาสตร์ก็คือการ management นะ scientific นะ CIENC อันนี้น่าจะกดผิดนะ ก็จะทำให้เกิดกระบวนการผลิตเกิดขึ้นนะครับ ไปต่อนะครับ การจัดการเชิงวิทยาศาสตร์ก็ อันนี้เราน่าจะไม่ได้กล่าวถึงเยอะมากนะก็จะเป็นเกริ่นนำก็คือพวกระบบการจัดการซึ่งจะเป็นวิชาของ Industrial Engineer หรืออุตสาหการไปครับ ก็พวก motion study นะพวก work study นะ แล้วพวกมาตรฐานอุตสาหกรรมนะ การใช้ price rate ก็เหมือนกับอัตราจ้างที่แตกต่างสำหรับบุคคลนะ เพื่อเป็นแรงจูงใจนะครับ การเก็บข้อมูลนะ อันนี้ก็มี detail นะครับมี1881ก็มีการผลิตไฟฟ้าเกิดขึ้นนะครับ สำหรับยานยนต์ก็1913แฮนรี่ฟอร์ดเนี่ยก็ได้เอาสายการผลิตนะครับ Assembly Line เนี่ยมาใช้ ครับ การประกอบที่มิชิแกนครับก็ผลิตรถยนต์ได้จำนวนมากแล้วก็ การนี้ก็สามารถที่จะ ผลิต ได้4 เท่าจากของเดิมนะครับ ช่วงที่3นะครับช่วงที่3ก็ เป็นระบบ automation เกิดขึ้นนะครับ พวกระบบต่างๆเทคโนโลยีต่างๆพวกคอมพิวเตอร์เนี่ยเริ่มเอามาใช้นะครับ คือ อธิบายง่ายๆสมัยก่อนถ้าเขียนแบบก็จะแก้ไขบนกระดาษไขใช่ไหมสมัยนี้ อยู่บนคอมพิวเตอร์เลยนะ ส่งแบบก็ไม่ต้องส่งไปกัดอะไรพวกนี้นะส่ง 3D Printing หรือ เทคโนโลยีการขึ้นรูปแบบต่างๆเกิดขึ้นนะ มีวิธีการ reverse engineering นะฮะวิศวกรรมย้อนรอยก็เข้ามา มีเกี่ยวข้องในการพัฒนา กระบวนการผลิตนะครับ อุตสาหกรรม ของการผลิตนะ manufacturing industry นะครับ ก็ แบ่งเป็น3 part ด้วยกันนะ ก็คือ ถ้าเป็นการนำการสกัดจากธรรมชาติก็จะเป็นอุตสาหกรรมตัวนี้ครับ ส่วนที่สองก็เป็นอุตสาหกรรมของการผลิตนะก็คือเปลี่ยนสภาพ พวกวัตถุดิบให้เป็น อุปโภคบริโภคส่วนที่สามก็ เป็นพวกอุตสาหกรรมการบริการเนี่ย การกับท่องเที่ยวก็อยู่ด้วยกันนะ ชนิดของการผลิตนะ ก็มี สามแบบด้วยกันนะครับบางเล่มก็จะเขียนเป็นสี่แบบที่อยู่ในโน้ตข้างล่างครับ ก็อันหนึ่งก็เป็นลักษณะ job shop production ก็คือผลิตตามใบสั่งนะ ก็ เรียกว่า make by order นะ อย่างพวกรถยนต์ Harley Davidson อย่างเงี้ยนะก็จะ สั่งแล้วก็ประมาณปีครึ่งมา ได้ถึงได้รถ นะก็ การผลิตเป็นหลายๆแบบหรือเป็นรุ่นนะฮะ Mass Production ก็ product ออกมานะ อาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์เสื้อผ้าหรืออะไรพวกนี้เป็นรุ่นๆแล้วก็ ขายได้ขายเสร็จก็หมดค่อยผลิตใหม่นะ การผลิตแบบ ต่อเนื่องจำนวนมากก็เป็น mass production นะครับ ซึ่ง mass production ก็ในเล่มอื่นก็จะมี แบบ สายพานกับแบบ continuous production นะ process production นะครับก็ หลักๆก็ความหมายน่าจะอยู่ใน ตัว จำนวนของการ mass production เหมือนกันนะ การแบ่งกลุ่มของกระบวนการผลิตนะก็จะแบ่งเป็น กลุ่มของ process นะครับกลุ่มของการกระบวนการกับอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มของการประกอบนะครับ เราดูไดอะแกรมน่าจะอธิบายได้ง่ายกว่านะครับ ก็ ภาพหลักๆเนี่ย ก็คือภาพทางซ้ายมือเล็กๆนะที่ผมเล็กแล้วมันตัวไม่ค่อยเห็นก็ไม่เป็นไรปิดปิดนะ ก็เอาตัวที่ ด้านวงเนี่ยมาขยายนะ process operation นะมีกระบวนการการขึ้นรูปนะ การหล่อนะการขึ้นรูปวัสดุผงนะ กระบวนการเปลี่ยนรูปร่างนะ กระบวนการตัดเอาเนื้อ ออกมาแล้วก็มาใช้นะ กระบวนการเปลี่ยนคุณสมบัติก็พวก การให้ พวก คุณสมบัติที่มันดีขึ้นนะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทรีทเมนต์นะ กระบวนการตกแต่งผิวนะก็มีพวก ที่ชุบนะชุบก็ น่าจะเป็นพวก ที่ ใช้กระแสไฟหรืออะไรพวกนี้ทำให้ ผิวของมันมีตัวเคลือบขึ้นมานะครับ ตัวหนึ่งก็เป็นการพ่นนะก็พวกสีต่างๆเนี่ยเคลือบบนนะ พ่นขึ้นมานะครับ อีก ส่วนหนึ่งด้านล่างก็ ส่วนของการประกอบนะก็มีแบ่งเป็น permanent คือประกอบแบบถาวรนะกับระบบประกอบแบบเชิงกลนะ ก็เป็น mechanic assembly นะก็ กลางก็เหมือนใจเราใช้สกรูหรือใช้ ย้ำนะ ส่วน permanent ก็พวกการเชื่อมกันแบบดีนะหรือ การใช้ adhesive กับพวก กาวที่มันประกบแล้วเนี่ยติดถาวรนะ หรือ อาจจะเป็นพวก hot melt หรืออะไรพวกนี้ก็ได้ hot melt ก็เหมือนกับเอาพลาสติกสองตัวเนี่ย ผ่านความร้อนระหว่างผิวก็มันก็หลอมละลายเป็นชิ้นอีกงานเดียวกัน นอกจากกระบวนการที่เป็นหลักแล้วก็ยังมีสิ่งที่จำเป็นนะสิ่งที่จำเป็นก็คือ ถ้าไม่มีมันจะทำให้การผลิตไม่สมบูรณ์อย่างพวกการขนย้ายวัสดุนะ การตรวจสอบแล้วก็การควบคุมต่างๆนะครับ มันก็จะเป็นกระบวนการที่สำคัญ ที่ว่าจำเป็นใน ส่วนของ production นะแต่ถ้า เราเหนือจากนี้ก็จะเรียกเป็น waste นะหรือมีการเคลื่อนย้ายมากไปก็จะเป็น waste เหมือนกันนะครับ waste ก็คือ ลักษณะของการสูญเสียนะ ผลว่าจะเอา station จากผลผลิตที่หนึ่งไป station ที่สองเนี่ย จะเดินวกวนไปวนมาหรือต้องใช้คนย้ายเนี่ย มันก็จะเสีย กำลังแรงงานนะ จะต้องใช้ลักษณะของรางหรือตัว แรงดึงดูดของโลกมาช่วยนะฮะ พอทำเสร็จปุ๊บสามารถที่จะ ไหลจาก station ที่หนึ่งไป station ที่สองต้นนะครับ โอเคหลักๆของส่วนที่หนึ่งนะฮะ ก็อ้างอิงมาจากเอกสารซึ่งอยู่ตามตารางนี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ